หอม ทุกครั้งที่เธอชิดใกล้ กลิ่นกายของเธอช่างมีความหมาย และตรึงติดภายในใจข้างใน ลึก เข้าไป เพราะใคร
หรือว่าที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน
ก็คือทุกเพลงทุกเพลงที่คุณเคยชอบ ของโยคีเพย์บอยนะครับจะถูกเรียบเรียงใหม่ให้มันเป็นอะคูสติก
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยผมบอกเลยเดี๋ยว จะมีลูกสาวผมขึ้นด้วยคือผมอยากแสดงให้ลูกเห็นว่าพ่อเคย คนชอบเพลงของพ่อนะ <laughs> จริงๆเขาเป็นคน
เออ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 
ไม่ค่อยไม่ค่อยขี้อายฮะ
ค่ะ
จะไม่ค่อยไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่
อืม
พ่อเลยอยากให้ลูกแสดงออก
<laughs> เอามาแบบเริ่มต้นจากคอนเสิร์ตนี้ไปเลย
ใช่ ใช่ใช่ฮะ
แล้วแล้วอย่างอย่างอนาคตเขาละพี่เราเราคาดหวังว่าอยากจะให้เขาอยู่ในเส้นทางดนตรีอย่างนี้ไหมครับพี่
ปล่อยเขาครับ ปล่อยครับว่าเรื่องอนาคตเนี่ยเขาจะไปสนใจอะไรเรา support อย่างเดียวครับ
อ่าฮะสนใจขนาด
แต่ถ้าเป็นเพลงพ่อเขาจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เขาเบื่อ
ทำ ทำไมฮะ
เขาเบื่อเขาไม่ชอบ <laughs> ไม่ค่อยฟังไม่ค่อยฟัง
เขาไม่ฟังเลยเหรอหรือว่ายังไงอ่ะ จริงเหรอ
ฮะ
คือเราก็พยายามที่จะเปิดให้เขาฟัง
ก็เวลาเขาได้ยินเขาก็อ้าวนี่เพลงพ่อนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
แค่นั้น <laughs> แล้วก็เดินหนีไป
ฮะเขาจะมีแนวของเขาที่เขาชอบ
แขกรับเชิญล่ะครับพี่นอกจากน้องแล้วมี
แขกรับเชิญผมจะใบ้นิดนึงนะฮะ
ยังไงคะ
เออเป็น เป็นผู้หญิงนะฮะชื่อออย
อ่า
ครับผม
อย่าไปเยอะนะครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวคนรู้ค่ะพี่
อ่าแค่นี้พอฮะแค่นี้พอฮะคุณอาจจะเคยฟังแล้วก็ไม่รู้ว่าใครร้องนะเพลงนี้ก็ลองมาเจอหน้ากันดูสิครับ
อ่าฮะ
อ่า
เชื่อว่า
น้องๆทั้งหลาย
เชื่อว่าเพลงที่คุณเคยฟังคุณจะต้องมาเจอนักร้องตัวจริงในงานนี้แน่
ผมเคยผมผมเคยเจอฮะน้องๆชอบเพลงเนี้ย
ๆค่ะ
คือเพลงของเราแหละแต่น้องๆไม่รู้ว่า
อ่าฮะ
original เนี่ยมันคือวงอะไร
อ่าฮะ
พบกับเราได้นะครับโยคีเพย์บอยครับ
ทุกครั้ง
มีคอนเสิร์ตอีกแล้วครับคราวนี้เป็นคอนเสิร์ต ของโยคีเพย์บอยนะครับเป็นอะคูสติกคอนเสิร์ต
ค่ะ
ชื่อคอนเสิร์ตว่า นั่งใกล้กับโยคีเพย์บอย
ค่ะ
คืนนี้ขอ
อ่าฮะ
ครับ
ทำไมครั้งนี้ถึงอยากทำเป็นแบบแนวอะคูสติกอะครับพี่
เอ่อเป็นมันเป็น อะไรที่เรายังไม่เคยทำ
ค่ะ
ฮะ กับโชว์ของเราเนี่ยเราอยากทำอะคูสติกให้มันเป็น ให้มันมันมีเอกลักษณ์แบบเราเดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันเป็นยังไง
โอ้
ครับ
การหาเอกลักษณ์แล้วมาใส่ในแนวอะคูสติกมันยากไหมพี่
ใช่ ก็เราคิดจากอะไรที่มันง่ายๆ simple ฮะเพราะว่าอะคูสติกมันคือการ
ค่ะ
เล่นดนตรีสบายๆ
ค่ะ
ล้อมวงกันก็เล่นได้เลยทันที
อืม
เราจะเอาคอนเซปต์นี้มาใช้
ค่ะ
ครับ
อืมถ้าเกิดบังเอิญว่าในระหว่างที่ชมคอนเสิร์ตอยู่แล้วมีแฟนเพลงอยากจะขอเพลงขึ้นมาเลย ได้ไหมคะ
ทุกอย่างเป็นไปได้นะฮะทุกอย่างเกิดขึ้นได้บางทีพี่อาจจะไปโผล่จึ๊บอยู่ข้างหูคุณอะไรอย่างเงี้ยได้
อ่าฮะ ได้เลยเหมือนกัน
ได้ครับ
ปุ๊บปั๊บได้เลย
ปุ๊บปั๊บได้หมดครับ
ทุกอย่างมันไม่ได้มีการล็อกอะไรไว้แบบว่าเป๊ะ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 ทุกอย่างขนาดนั้น
เราคงเซตไว้คร่าวๆแต่ว่าสิ่งที่มันจะเกิดเนี่ยเราปล่อยให้ให้มันเกิดอีกที
อ่าฮะ
ครับ
นอกจากแนวใหม่ที่ที่เราจะได้ฟังนะครับ
ครับ ถ้าเล่นแล้วล่มก็ต้องล่มไปด้วยกัน
<laughs> พังพังไปเลยเหรอ
เอ่อ รับรองไม่พังครับไม่พัง
อ่า นอกนอกจากอ่าแนวใหม่ที่เราได้ฟังจากจากอ่าโยคีแล้วเนี่ยค่ะเราจะได้ยินอะไรแปลกๆหรือว่าที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน
ครับ ก็คือทุกเพลงทุกเพลงที่คุณเคยชอบ ของโยคีเพย์บอยนะครับจะถูกเรียบเรียงใหม่ให้มันเป็นอะคูสติก
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยผมบอกเลยเดี๋ยว จะมีลูกสาวผมขึ้นด้วย
อ่า
ครับครับโชว์ด้วย
อันนี้คือความพิเศษหนึ่ง
ครับหนึ่งในความพิเศษ
อันนี้คือครั้งแรกของเขาไหมครับพี่
ครับ ครั้งแรกของเขาด้วยครับ
อ่าฮะ
ครับ
ทำไมถึงรู้สึกว่าอยากจะให้น้องมีส่วนร่วมในในในคอนเสิร์ตนี้ครับพี่
คือผมอยากแสดงให้ลูกเห็นว่าพ่อเคย คนชอบเพลงของพ่อนะ <laughs> ก็เขาก็เขาก็คงอยากแสดงออกบ้างครับก็เลยก็เลยก็เลยเอาโอกาสเนี้ยมาให้ให้เขาได้ฝึก
เออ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  ค่ะ อือฮึ
การการการแสดงออกต่อหน้าคนเยอะๆครับ
อ่าฮะซึ่งปกติแล้วเขาก็
เขาเป็นคนจริงๆเขาเป็นคน
ด้านนี้ด้วย
ไม่ค่อยไม่ค่อยขี้อายฮะ
ค่ะ
จะไม่ค่อยไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่
อืม
พ่อเลยอยากให้ลูกแสดงออก
<laughs> เอามาแบบเริ่มต้นจากคอนเสิร์ตนี้ไปเลย
ใช่ ใช่ใช่ฮะ
แล้วแล้วอย่างอย่างอนาคตเขาละพี่เราเราคาดหวังว่าอยากจะให้เขาอยู่ในเส้นทางดนตรีแบบนี้ไหมครับพี่
ปล่อยเขาครับ ปล่อยครับว่าเรื่องอนาคตเนี่ยเขาจะไปสนใจอะไรเรา support อย่างเดียวครับ
อ่าฮะแล้วเขามีความสนใจด้านดนตรีบ้างไหมพี่
ตอนนี้เริ่มเริ่มสนใจการร้องเพลงครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าเขาฟังเพลงตั้งแต่เด็กมาเลยฮะเป็นคนชอบฟังเพลง
ค่ะ อ่าฮะตอนนี้คือเขาจริงจังระดับไหนความสนใจของเขา
ครับแต่ถ้าเป็นเพลงพ่อเขาจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เขาเบื่อ
ทำ ทำไมฮะ
เขาเบื่อเขาไม่ชอบ
เขาไม่ฟังเลยเหรอหรือว่ายังไงอ่ะ
ไม่ค่อยฟังไม่ค่อยฟัง
จริงเหรอ
ฮะ
คือเราก็พยายามที่จะเปิดให้เขาฟัง
ก็เวลาเขาได้ยินเขาก็อ้าวนี่เพลงพ่อนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
แค่นั้น <laughs> แล้วก็เดินหนีไป
ฮะเขาจะมีแนวของเขาที่เขาชอบครับ
อย่างเช่นอะไรพี่
เอ่อเด็กๆก็คงชอบเหมือนทั่วไปก็คือจะจะชอบเป็นเพลงดิสนีย์พวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ลูกผมเนี่ยจะฟังค่อนข้างกว้างนิดนึง
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
บางทีเขาก็จะไปฟังพวกซาวด์แทร็กพวก Star Wars พวกอะไรอย่างงี้ไปเลย
อ๋อเหรอ
ก็มีฮะก็มี
อย่างอย่าง
เขาชอบวาดการ์ตูนอนิเมะเขาก็จะฟังเพลงในแนวอนิเมะไป
อือฮึอย่างเด็กๆเองเขามักจะมีเรื่องราวอย่างหลายๆบ้านมักจะมีเรื่องราวว่าลูกไม่เชื่อว่าพ่อเนี่ยเป็นศิลปินดังมาก่อน
ครับ ครับ
อย่างของพี่ มีมีมี
ก็เนี่ยแหละครับจะให้ลูกได้มาอย่าลืมมาเชียร์กันเยอะๆนะครับมาบอกลูกผมหน่อยว่าผมเนี่ยพอมีชื่อเสียงบ้างนะครับ
<laughs> มามาช่วยเป็นพยานหน่อย
อ่า มาช่วยกันหน่อยมาช่วยเชียร์กันหน่อยครับแล้วก็
อ่าฮะ
มาช่วยกันมีความสุขนะครับแล้วก็ไม่ต้องช่วยครับอันนี้
อืม
เมื่อก่อนคุณเคยอยากเจอพี่ใช่ไหมครับตอนนี้พี่อยากเจอคุณทุกคนนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
มามีความสุขด้วยกัน
เออเออ
ครับอยากจะทำอะไรให้ กับคนที่ชอบเพลงของของเราครับ
โยคีเพย์บอยเพลงไหนอะทำเป็นแนวอะคูสติกยากที่สุดอะพี่
อืม ยังตอบไม่ได้
หรอทำไมอะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะรู้ความลับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> แสดงว่ามันเริ่มแล้ว
แต่ว่ามันพิเศษคือเราจะมีการเอาเครื่องดนตรีที่คุณคิดไม่ถึงมา
ค่ะ
มาร่วมทำด้วยครับ
ค่ะแขกรับ
ไม่เคยมีมาก่อนด้วย
อ๋อแขกรับเชิญล่ะครับพี่นอกจากน้องแล้ว
แขกรับเชิญผมจะใบ้นิดนึงนะฮะ
ยังไงคะ
เออเป็น เป็นผู้หญิงนะฮะชื่อออย
อ่า
ครับผม
อย่าไปเยอะนะครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวคนรู้ค่ะพี่
อ่าแค่นี้พอฮะแค่นี้พอฮะ ใบ้ไปแล้วใบ้ไปแล้วใบ้ไปแล้วใบ้
<laughs> รู้แล้วเหรอ อุ้ยไม่น่าเชื่อเลย
เออ เพลงที่เขาเพลงดังๆเขาก็แล้วแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เหรอคะขอชื่อศิลปินอีกทีได้ไหมคะพี่
ไม่ได้ครับ ทีเดียวทีเดียว
<laughs> อ๋อเดี๋ยวรู้เหรอ
บอกบอกไปแล้วบอกไปแล้ว
เออความประทับใจหลังจากที่ได้รับชมคอนเสิร์ตนี้พี่เชื่อว่าแฟนจะได้รับอะไรครับพี่
อย่างน้อยๆถ้าเป็นรุ่น เด็กรุ่นใหม่นะฮะจะได้จินตนาการ
อืม
จะได้ จะได้ จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆที่ มันไม่ไม่ต้องมีจุดเริ่มเหมือนเหมือนกันก็ได้
อือฮึ
ฮะแต่ผลลัพธ์ได้เท่ากัน
อืมในมุมดนตรีเองนะครับ
จะได้สร้างจินตนาการให้เขาฮะ
อ่าฮะในมุมดนตรีเองนะครับพี่สำหรับโยคีเพย์บอยเองเพลงเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นที่จดจำอยู่เสมอ
ครับ คนที่ ใช่คนที่คนที่คนที่เคยจำเพลงเราได้เคยชอบเพลงเรานะฮะ
ๆค่ะ
ก็ก็จะก็จะเพลิดเพลินไปกับทุกทำนองแบบนั้นแต่แต่อาจจะจังหวะแบบใหม่
อือฮึ อ่าฮะ
อาจจะมีอะไรแบบใหม่ๆแน่นอน
อ่าฮะ
ครับผมคิดไว้แล้ว
สำ สำหรับนี่คือสำหรับแฟนเพลงแต่สำหรับคนที่อาจจะไม่เคยรู้จักโยคีเพย์บอยมาก่อนเลยพี่อยากจะบอกอะไรเขาแบบรู้สึกว่าควรจะไปดูคอนเสิร์ตนี้นะ
อ๋อ ครับ เอ่อ จริงๆมันมีดนตรีให้คุณเลือกฟังได้เยอะมากนะครับ
อือฮึ
ก็ของเราเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้น ที่เคยเกิดขึ้นแล้วก็มันเคยสร้างความประทับใจให้กับหลายๆคนถ้าอยากสัมผัสก็ยินดีแล้วก็ ต้อนรับทุกคนครับ
อืมโยคีเพย์บอยยังคงอยู่ในเส้นทางการเป็นศิลปินอยู่เสมอๆอะไรคือความเชื่อในการทำงานนะพี่
ครับ การทำงานของเรายุคนี้เนี่ยเราพบว่าเราไม่ได้ต้องการจะ อะไรมากเลยเราไม่ได้ต้องการอะไรมากเราต้องการพื้นที่ของเราแต่ในเพื่อ กลุ่มแฟนเพลงที่เขาติดตามเรา
ค่ะ
ยุคนี้เป็นยุคของเด็กรุ่นใหม่แล้วอันนี้
อืม
ที่เรื่องจริงนะฮะเป็นยุคของน้องๆแล้วโยคีเพย์บอยก็จะเป็นวงก็น่าจะเป็นวงลุงอะไรเงี้ยก็ขอเชียร์ทุกคน
อืม
เท่านั้นเองครับ
อืม
ครับ
กับคนรุ่นใหม่ละพี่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 ดึงความสนใจให้เขามารู้สึกว่ายังคงมีดนตรีแนวนี้เกิดขึ้น
กับคนรุ่นใหม่ ยินดีต้อนรับทุกคนฮะยินดีต้อนรับทุกคนที่ที่อยากมา มาจอยกับเรามาเรียนรู้มามาสัมผัสก็ได้ครับมาสัมผัสกับว่าเพลงในยุคยุคหนึ่ง
อือฮึ อืม
ที่ที่มันก่อนจะมาถึงยุคนี้มันเป็นยังไง
ค่ะ
คนที่ทำเพลงยุคนั้นเขาเป็นยังไง
อืม
ครับผมมาลองดู
โดยไม่ต้องยัดเยียด
ไม่ต้องยัดเยียดครับครับ
อืมศิลปะคือศิลปะ
คุณอาจจะเคยฟังแล้วก็ไม่รู้ว่าใครร้องนะเพลงนี้ก็ลองมาเจอหน้ากันดูสิครับ
อ่าฮะเชื่อว่า
น้องๆทั้งหลาย
เชื่อว่าเพลงที่คุณเคยฟังคุณจะต้องมาเจอนักร้องตัวจริงในงานนี้แน่
ผมเคยผมผมเคยเจอฮะน้องๆชอบเพลงนี้
ๆค่ะ
คือเพลงของเราแหละแต่น้องๆไม่รู้ว่า
อ่าฮะ
original เนี่ยมันคือวงอะไร
อ่าฮะ
พบกับเราได้นะครับโยคีเพย์บอยครับ
ทุกครั้งที่พี่เจอเหตุการณ์เซอร์ไพรส์แบบนี้ค่ะ
ครับ
พี่รู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ดีใจครับ
อืม
ดีใจที่เด็กรุ่นใหม่ชอบเราเพิ่มเพิ่มมากขึ้นแล้วตอนนี้มันเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ ขอบคุณที่คุณ ทั้งยุคเก่าและก็ยุคใหม่นะครับ
อืมฮึ
คนแฟนเพลงของเราเนี่ยก็ขอบคุณที่คุณยังชอบแล้วก็รักเสียงเพลงของโยคีเพย์บอย
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยช่วงที่เหลือเนี่ยผมอยากจะทำอะไร ที่มันให้กับคืนกับพวกคุณนะฮะอาจจะเป็นโชว์อย่างนี้ครับ
ค่ะ อ่าฮะ
ครับ
เสียงเพลงมันคือความมหัศจรรย์ที่สามารถเชื่อมโยงคนทุกวัยได้พี่เชื่อตรงนี้ไหมคะ
ถ้ามันสามารถสร้างให้เกิดแรงบันดาลใจสร้างให้เกิดแรงในการทำหน้าที่การงานของคุณในการใช้ชีวิตของคุณให้สมดุลให้มีความสุข
อือฮึ
ถือว่าผมประสบความสำเร็จอย่างสูงครับ
ค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ